นี่ขาลงนะคะ คน ตอนนี้ช่วงน่าจะบ่าย เดี๋ยวนะขอดูเวลากี่โมงแล้วอะ ที่ 11 โมงค่ะ 10:15 ตอนนี้คนเริ่มเดินขึ้นไปดูน้ำตกกันแล้ว นี่เราลงเราโชคดีหน่อยตอนที่เราขึ้นไปยังไม่มีคน ตอนนี้เราลงอันนี้คนกำลังทยอยขึ้นไปเพราะว่า คนก็จะมา สายๆแต่เราชอบ ไปก่อน เราไม่ชอบเบียดกับใครโอ้ย ไผ่น้อมาเห็ดให้มันมืนนี่
Co říkáš?
มืนล่มแล้ว นั่น
Are you speaking to yourself only?
บอ
Crazy!
บอ จมซื่อๆบอจมซื่อๆจมเป็นภาษาอีสานเนาะ
ใช่ใช่
คนก็สร้างเฮ็ดมืนให้ คนอื่นมืน ทางลงค่ะ ขึ้นมันก็เมื่อยน้อยหนึงแหละแต่ที่จริงมันก็บ่สูงดอก ยางประมาณ 10 นาที สำหรับข่อยยางซาแต่คนยางเร็วก็คงจะเร็วกว่านั้นโอ้ยหิมะกับปิวป้องแป้งป้องแป้ง ทางลงได้เนี่ย ไปทางนั้นเสร็จแล้วก็โค้งโค้งแล้วก็โค้งไปพูดอีก บ่ได้ไกลดอกที่จริงนะแต่เขาให้โค้งแต่จักไปย้ำคือบ่ลาดตรงลงไปนี่ ทางตรงไกลก็อีกนะ เขาบ่ให้ลัด มึงเด้อค่ะ ก็ อันนี้เป็นกำแพงหิน ที่เขาเห็นไว้บ่ให้หินบ่ให้ดินถล่มลงมา ทับคนยางทางเดิน มาหนาร้อนกะ สีงามอีกแบบ หนาหนาวกะอีกแบบหนึ่งค่ะ หนานี่กะ ตอนนี้กะ ประมาณว่า บ่ได้มีทุกปีเลยจ้ะ น้ำตกที่เป็นน้ำแข็งบ่ได้มีทุกปีเป็นบางปี บางเทื่อกะ งามงามกว่านี้อยู่แต่ว่าหิมะตกตกหนักก็ดีมันสิเป็นขาวขาวหมดเลยบ่มีเห็นบ่เห็นดอกหินเหินยังสิ เห็นขาวหมด สำหรับคนมักเดินค่ะ ผู้ใดขอบ่ดีก็อย่ามาเด้อ ขอเข้าบ่ดีกะ ตอนขึ้นบ่เท่าใดดอกจ้ะแต่ลงนี่ต้องเก่ง ปวดเข่าเลยแหละ ทางลงน้ำตก ลงมา ตกพี่พุ่นก็ลงมา อ้าว ซ้ำนี่แหละ